การใช้ Microsoft Project 2010 ครับ เริ่มต้นคลิกที่ไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่ New ครับ เลือก Blank Project ครับ แล้วก็ Create เลยครับ หลังจากที่เรา Create สร้างขึ้นมาเสร็จแล้ว เราก็ต้องปรับข้อมูลโปรเจกต์ก่อนว่าเราต้องการแบบไหนครับ โดยคลิกที่ Project ครับ แล้วก็ Project Information ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ โดยอันแรกก็จะมีวันที่เราเริ่มทำครับ แล้วก็ทำถึงวันไหน ส่วนนี้ก็จะเป็นการเลือกรูปแบบการทำงานครับ ทำตั้งแต่วันที่เราตั้งจนถึงเสร็จครับ หรือว่าเลือกวันที่เสร็จแล้ว แล้วก็ทำย้อนกลับมาถึงวันที่เราตั้งไว้ครับ ส่วนตรงปฏิทินจะมี 3 แบบนะครับ 24 ชั่วโมง Night Shift Standard แบบ 24 ชั่วโมงก็จะเป็นแบบทำทั้งวันทั้งคืนครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีพักครับ ส่วน Night Shift เป็นการทำงานแบบกะเวลาเอาเองครับ โดยพื้นฐานก็ 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ครับ Standard เป็นการทำงานแบบมาตรฐานครับ โดยทำตั้งแต่ 8 โมงถึงเที่ยงครับ พัก 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็เริ่มทำงานตั้งแต่บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นครับ เราจะเลือกเป็น Standard นะครับ กดโอเคครับ จากที่เรากดโอเคเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ชื่อหัวข้อโปรเจกต์เราก่อนครับ โดยคลิกที่ Tag ครับ แล้วก็ Summary ครับ ยกตัวอย่างโปรเจกต์สร้างบ้าน ส่วนวันก็ใส่ตรงนี้ได้ครับ โดยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ หรือว่าใส่เป็นตัวเลขแล้วก็ตามด้วย 30 day อย่างนี้ก็ได้ครับ ส่วนว่ารายละเอียดข้างในก็จะมีอะไรบ้าง การออกแบบใช้เวลา 10 วัน เลือกซื้อของใช้เวลา 10 วันเหมือนกัน ก็ 3 ก็การสร้างลงมือสร้างก็ใช้เวลา 10 วันเหมือนกันครับ หลังจากที่เรากำหนดเสร็จแล้ว เราก็เลือกว่าเราต้องการทำวันไหนครับ โดยคลิกที่นี้คลิกที่ start แล้วก็เลือกวันที่เราต้องการจะทำครับ แต่ถ้าเราไม่อยากคลิก เราก็สามารถตั้งเองได้ครับ โดยให้ Microsoft Project ตั้งให้โดยการคลิกที่ Tag Mode ครับ แล้วก็เลือกที่ Auto ครับ ก็จะตั้งวันให้เราครับ เลือกครบ 3 อันเลย หลังจากที่เราเลือกวันให้มันเสร็จแล้ว เราก็ต้องมีรูปแบบการทำครับ โดยการปรับรูปแบบการทำแบบกราฟครับ โดยการลากอันที่ 1 ต่ออันที่ 2 ครับ คือทำไล่เรียงออกมาครับ พอต่อเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดูด้านนี้ กราฟก็จะต่อกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากลากต่อ กลัวลากพลาดเราก็เลือกทั้งหมดครับ แล้วก็คลิกที่ Link Tag ครับ มันก็จะต่อให้เราสวยงามครับ ส่วนรายละเอียดเราสามารถเพิ่มได้โดยการคลิกที่ Summary เหมือนเดิมครับ แล้วใส่เขียนว่ารายละเอียด รายละเอียดแล้วก็ 30 วันแบบเดิม ส่วนรายละเอียดเราก็มี แล้ว ซื้อ โต๊ะ ซื้อโต๊ะโอ้ยเขียนผิด ซื้อโต๊ะ เวลาการซื้อโต๊ะ 3 วันครับ เลือกโต๊ะนาน เมื่อเราเลือกโต๊ะเสร็จแล้ว เราสามารถเอารายละเอียดไปใส่แทรกก็ได้ โดยการ เลือกซื้อของเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ไป ซื้อโต๊ะ ก็จะซื้อโต๊ะวันเดียวกับที่ ลงมือสร้างพอดีเลยครับ ซื้อโต๊ะในเวลาเดียวกันตอนเลือกซื้อของครับ ส่วน การปรับสีก็สามารถทำให้สวยงามด้วยการคลิกที่ Format ครับ แล้วก็เลือกรูปแบบสีต่างๆ สีอันนี้เป็นสีของกราฟนะครับ โดยมีหลายสี ส่วนการปรับสีพวก Background ตารางก็ปรับได้ที่ Track ครับ แล้วก็เลือกสีใส่เข้าไปได้ครับ ชอบอันไหนก็เลือกตรงนี้เอานะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว แล้วก็ สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้เช่นกันครับ โดยที่แท็กก็จะมี Gantt chart ครับ ก็จะมีให้เราเลือก Calendar ก็จะเป็นแบบปฏิทินครับ ทำแบบรายวัน เลือกปีวัน แล้วก็มีตารางบอกว่าวันนี้ทำอะไรมั่ง ส่วนทำแบบ Network Diagram ก็เป็นแบบแผนภาพครับผม แต่ ส่วนมากเขาจะใช้ Gantt chart กันครับ ที่เราเลือกไว้ตอนต้นครับ ส่วนว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องไปปริ้นครับ ปริ้นก็ ไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็ปริ้นครับ หน้าปริ้นนี่เราสามารถเลือกได้ว่าใช้เครื่องปริ้นรุ่นไหนปริ้น แล้วก็แนวกระดาษครับจะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนครับ อันนี้ก็เป็นขนาดกระดาษครับ ส่วนอันนี้เป็น เลือกปริ้นชนิดของโปรเจกต์ครับ ว่าเราต้องการแบบไหนครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้วเราก็ กดปริ้นได้เลยครับ โดยกดปุ่มนี้ครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ